สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเชิงลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็น่าสนใจจริง
อืม
ๆ ในทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องของปัญญาค่ะคำนี้เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ แต่ว่าความหมายจริง ๆ ในบริบททางพุทธศาสนานี่มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับคำว่าปัญญาเนี่ยถ้าพูดทั่วไปเราอาจจะนึกถึงแค่ความฉลาดความรอบรู้เนาะแต่ในทางพุทธศาสนามีความหมายที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาปัญญาไม่ใช่แค่เรื่องแบบ ความจำดีคิดเลขเก่ง
ไม่ใช่แค่ IQ สูงๆ
ไม่ใช่ครับ แต่คือความเข้าใจที่ถูกต้องในความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ครับผม
หมายความว่าไม่ใช่แค่รู้ข้อมูลเยอะๆสินะคะ
ใช่
แล้วความเข้าใจที่ว่านี่หน้าตามันเป็นยังไงคะ มันต่างจากความรู้แบบที่เราคุ้นเคยกันยังไงเอ่ย
ชัดในสภาวะตามความเป็นจริง
ความรู้ชัด
ครับ คือรู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรเป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ต้องเป็นความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ
อ๋อ สัมมาทิฏฐิ
ไม่ใช่ความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ ที่มันเกิดจากความไม่รู้ ความหลงผิด ที่เราเรียกว่า โมหะ หรืออวิชชา นั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือต้องเป็นความรู้ที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้ข้อมูลเฉยๆนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าจะลงรายละเอียดในทางอภิธรรมเนี่ย เขาก็อธิบายว่ามันมีสภาวะธรรมอย่างหนึ่งเลย เรียกว่าปัญญาเจตสิก
ปัญญาเจตสิก
ครับ ซึ่งมันทำหน้าที่รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงโดยตรงเลย หน้าที่หลักของมันเลยคือทำลายโมหะ หรือความไม่รู้นั่นแหละครับ
ตัวโมหะนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งถือเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งปวงเลย การกำจัดความมืดมนทางปัญญานี่แหละครับ คือภารกิจสำคัญของปัญญาในทางพุทธ
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องรู้ถูก รู้จริง แล้วก็รู้เพื่อไปกำจัดความไม่รู้ความหลงด้วย ทีนี้ปัญญาที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีระดับเดียวหรือว่ามีหลายแบบคะอย่างเช่น ความฉลาดในการทำงานกับความเข้าใจเรื่องชีวิตมันเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืมคำถามน่าสนใจครับ พระพุทธศาสนาจำแนกปัญญาไว้หลายแบบเลยครับ ถ้าเราแบ่งตามระดับความลึกซึ้งนะ จะมีอยู่2ระดับหลักๆ ครับผม
สองระดับหลักๆนะคะ
ครับ อันแรกคือโลกียปัญญา
โลกียะปัญญา
ครับ อันนี้เป็นปัญญาระดับโลกโลกที่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกอยู่ การใช้ชีวิตประจำวัน การทำมาหากิน การเรียนรู้ศาสตร์ต่าง
อ๋อ เรื่องทั่วไปที่เราใช้กัน
ๆ ใช่ครับ เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปได้ด้วยดี มีความสุขตามสมควร ถึงแม้จะยังเกี่ยวข้องกับกิเลสอยู่บ้าง แต่ก็มีประโยชน์มากนะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญในการอยู่ในโลกนี้อย่างสงบสุขสร้างสรรค์
ค่ะ
ส่วนอันที่สองคือ โลกุตระปัญญา
โลกุตระปัญญา
อันนี้คือปัญญาที่เหนือโลกหรือพ้นโลกไปแล้วครับ เป็นปัญญาที่บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิง เป็นความรู้แจ้งในอริยสัจสี่แล้วก็ไตรลักษณ์
รู้แจ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในวัฏสงสาร เป็นปัญญาของพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์เลยครับ
เหมือนกับว่า โลกิยปัญญาช่วยให้เราเป็นคนเก่ง คนดี ใช้ชีวิตทางโลกได้ดี
ครับผม
ส่วนโลกุตตรปัญญาคือเป้าหมายสูงสุดเพื่อการดับทุกข์จริง ๆ สินะคะ
ใช่ครับ มองแบบนั้นได้เลยครับ แล้วถ้าจะถามต่อว่าปัญญาทั้งสองระดับนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เรามีเนี่ยก็ชี้ไปในทางเดียวกันครับว่ามี 3 ช่องทางหลัก หรือเรียกว่าบ่อเกิดแห่งปัญญาครับ
บ่อเกิดแห่งปัญญามี3ทาง
ครับผม ทางแรกคือสุตตมยปัญญา
สุตะ
ครับ ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การศึกษาเล่าเรียนจากคนอื่น จากตำราจากสื่อต่างๆ เป็นการรับความรู้เข้ามาเหมือนเป็นขั้นแรกของการเรียนรู้ครับ
ค่ะ รับข้อมูลเข้ามา
ครับ อันที่สองคือจินตามยปัญญา
จินตะ
ครับ ปัญญาที่เกิดจากการคิด การพิจารณา การตรึกตรองนำสิ่งที่ได้ฟังได้เรียนมาเนี่ยมาวิเคราะห์ แยกแยะ หาเหตุผล เปรียบเทียบ ใคร่ครวญอย่างรอบคอบ หรือที่เรียกว่า Yoniso Manasikara
Yoniso Manasikara คือการคิดอย่างถูกวิธี
ใช่ครับ คิดอย่างแยบคายให้เกิดเป็นความเข้าใจของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
และอันที่ 3 อันนี้สำคัญมากครับ คือภาวนามยปัญญา
ภาวนา
ครับผม อันนี้เป็นปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ การอบรมจิต การเจริญสมาธิ แล้วก็ Vipassana ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงจากประสบการณ์ตรงเลย
จากข้างในเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่จำมาหรือคิดเอา แต่เป็นการเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงด้วยตัวเอง เช่น เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน ปัญญาระดับนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่โลกุตระปัญญาได้
เคยได้ยินการเปรียบเทียบเรื่องการว่ายน้ำก็น่าจะพอช่วยเห็นภาพนะคะ เหมือนกับอ่านคู่มือ อ่านวิธีว่าย สุตมยปัญญา แล้วก็มาคิดภาพตาม จินตนาการท่าทาง จินตามยปัญญา
ครับ
แล้วสุดท้ายคือต้องกระโดดลงสระไปหัดว่ายจริง ๆ จนว่ายเป็นเอง ภาวนามยปัญญา
ใช่เลยครับ
การรู้จากการลงมือทำจริงเนี่ยแหละ ที่มันเปลี่ยนเราได้จริง ๆ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ภาวนามยปัญญาคือการรู้จากข้างใน มันเปลี่ยนแค่ความเชื่อ ให้กลายเป็นความประจักษ์แจ้งเลย ซึ่งทั้ง 3 ทางนี้มันก็ต้องเนื่องสัมพันธ์กันนะครับ
อ๋อ มันเชื่อมกัน
ครับ ต้องเริ่มจากการฟังหรือเรียนรู้ก่อน แล้วก็นำมาคิดพิจารณาให้ถูกต้อง แล้วสุดท้ายคือการนำไปปฏิบัติจริงจังจนเกิดปัญญารู้แจ้งขึ้นมาจริงๆ
โอเคค่ะ พอเข้าใจเรื่องประเภทแล้วก็ที่มาของปัญญาแล้วคำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราจะพัฒนาปัญญาพวกนี้ให้มันงอกเงยขึ้นมาได้ยังไงคะ มีสูตรสำเร็จหรือว่ามีกระบวนการที่เป็นขั้นเป็นตอนแนะนำไว้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ แล้วก็เป็นกระบวนการที่เป็นระบบชัดเจนมากเลยครับ เรียกว่าหลักวุฒิธรรม 4
วุฒิธรรม 4
ครับ แปลว่าธรรมที่นำไปสู่ความเจริญ โดยเฉพาะความเจริญทางปัญญา มี 4 ขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันครับ
ค่ะ ขั้นแรกคืออะไรคะ
ขั้นแรก สัปปุริสสังเสวะครับ คือการคบหาคนดีหรือกัลยาณมิตร ผู้มีปัญญาและคุณธรรม
การคบคนดี
ใช่ครับ การได้อยู่ใกล้ชิดพูดคุย เรียนรู้จากท่านเหล่านี้สำคัญมาก เหมือนเราได้ต้นแบบได้แนวทางที่ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วขั้นที่2คะ
ขั้นที่ 2 สัทธรรมละสุวรรณะ คือการตั้งใจฟังธรรม หรือคำสอนที่ดีงาม ถูกต้องไม่ว่าจะจากพระพุทธเจ้าโดยตรง หรือจากครูบาอาจารย์ที่เราคบหา ต้องฟังด้วยความใส่ใจ
ตั้งใจฟัง
ครับ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น 2 ข้อแรกนี้เป็นการปูพื้นฐานรับข้อมูลที่ถูกต้องเข้ามา ซึ่งจะส่งเสริมปัญญาจากการฟัง หรือสุตตมยปัญญาเป็นหลักครับ
เหมือนกับการเลือกแหล่งข้อมูลที่ดี แล้วก็เปิดใจรับฟังอย่างตั้งใจก่อนนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่ 3
ขั้นที่ 3
Yoniso Manasikara ครับ คือการคิดพิจารณาโดยแยบคาย การใช้ความคิดอย่างถูกวิธี คิดสืบสวนถึงต้นสายปลายเหตุ คิดวิเคราะห์ แยกแยะองค์ประกอบ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ทางออก ไม่ใช่คิดฟุ้งซ่านนะครับ
คิดอย่างมีระบบ
ใช่ครับ คิดอย่างมีเป้าหมาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ในการเปลี่ยนข้อมูลที่รับมาให้เป็นความเข้าใจของเราเอง เป็นการพัฒนาจินตามยปัญญาครับ
ค่ะ และสุดท้ายขั้นที่ 4
ขั้นที่ 4 ธรรมานุธรรมปฏิบัติ
ธรรมานุธรรมปฏิบัติ
ครับ คือการนำสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็พิจารณาจนเข้าใจแล้วเนี่ยไปลงมือปฏิบัติจริง ให้สอดคล้องกับหลักธรรมและเป้าหมาย เช่น ฝึกศีล ฝึกสมาธิ เจริญ Vipassana
ลงมือทำจริง
การปฏิบัตินี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นประสบการณ์ตรง กลายเป็นภาวนามยปัญญา แล้วก็เป็นหนทางสู่โลกุตรปัญญาในที่สุดครับ
เป็น 4 ขั้นตอนที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ เริ่มจากหาครูดีๆ หรือแหล่งความรู้ที่เชื่อถือได้ แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ จากนั้นก็เอามาคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งด้วยตัวเอง แล้วสุดท้ายก็นำไปปฏิบัติจริง เหมือนการเดินทางจากทฤษฎีสู่การปฏิบัติที่สมบูรณ์เลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นกระบวนการที่ไม่ใช่แค่การท่องจำแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง จากการลงมือทำซึ่งหลักวุฒิธรรม 4 นี้ก็เชื่อมโยงกับการปฏิบัติอื่นๆ อย่างเช่น สติปัฏฐาน 4
สติปัฏฐาน4
ครับ ซึ่งการใช้สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญญานะครับ แล้วก็อาตปีคือความเพียรในการตามดูรู้ทันกายเวทนา จิตแล้วก็สภาวะธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริง การฝึกสติปัฏฐานเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของธรรมานุธรรมปฏิบัติ ที่จะนำไปสู่ภาวนามยปัญญาโดยตรงครับ
พอพูดถึงการปฏิบัติ การรู้แจ้งจากภายในแล้ว ก็น่าสนใจที่จะลองเปรียบเทียบดูนะคะ แนวคิดเรื่องปัญญาแบบพุทธ ที่เน้นเป้าหมายไปที่การดับทุกข์ การรู้แจ้งภายในแบบนี้ มันแตกต่างจากแนวคิดเรื่องปัญญา หรือความรู้ในโลกตะวันตก ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ มีทั้งความเหมือนและความต่างอยู่หลายจุดเลยนะครับ ถ้ามองภาพกว้างๆ เนี่ย ปรัชญาตะวันตกหลายกระแส โดยเฉพาะในกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเหตุผลอย่าง rationalism หรือประสบการณ์จากการสังเกต empiricism
ค่ะ พวกเหตุผลนิยม ประสบการณ์นิยม
ใช่ครับ มักจะมองว่าความรู้ความจริงเนี่ยได้มาจากการใช้ตรรกะ การหาเหตุผล การสังเกต การทดลองทางวิทยาศาสตร์ หรือการแก้ปัญหาข้อสงสัยต่างๆ เป้าหมายหลักๆ ก็มักจะเป็นการทำความเข้าใจโลกภายนอก ธรรมชาติ จักรวาล หรือแม้แต่จิตใจมนุษย์ เพื่ออธิบาย ควบคุม หรือนำไปใช้ประโยชน์ในทางวัตถุ หรือทางสังคมครับ
คือเน้นการหาคำตอบเกี่ยวกับโลกรอบตัวเราเป็นหลักนะคะ
ใช่ครับ ในขณะที่ปัญญาในทางพุทธศาสนา ถึงแม้จะมีส่วนที่เป็นโลกียปัญญา ซึ่งก็คล้ายกับการแสวงหาความรู้ทั่วไปอยู่บ้าง แต่หัวใจหลักเลยคือ โลกุตตรปัญญา
ตัวโลกุตละ
ครับ ซึ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือการเข้าใจอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์
ค่ะ อริยสัจสี่
แล้วก็รวมถึงการเข้าใจกฎไตรลักษณ์ด้วย คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ครับ เป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์ และหลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่แค่การเข้าใจโลกเพื่อควบคุม หรือหาประโยชน์ทางโลกเท่านั้น
เป้าหมายต่างกันชัดเจนเลย
ใช่ครับ แล้ววิธีการเพื่อให้ได้ปัญญาสูงสุดนี้ ก็ไม่ได้เน้นแค่การคิด การใช้เหตุผล หรือการสังเกตภายนอก แต่ให้น้ำหนักอย่างยิ่งกับการรู้แจ้งจากภายใน ผ่านการปฏิบัติทางจิต หรือภาวนาเป็นหลักครับผม
ตรงนี้คือส่วนที่น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับว่าปรัชญาตะวันตกส่วนหนึ่งอาจจะเน้นการรู้เพื่อจัดการโลกภายนอก แต่พุทธศาสนาเน้นการเข้าใจธรรมชาติภายใน เพื่อจัดการกับความทุกข์ในใจเราโดยตรง พอจะมองแบบนี้ได้ไหมคะ
เป็นมุมมองที่สะท้อนความแตกต่างได้ชัดเจนครับ อาจจะสรุปได้ว่า หน้าที่หลักของปัญญาในทางพุทธ คือการกำจัดกิเลส โดยเฉพาะตัวการใหญ่เลยคืออวิชชา หรือความไม่รู้จริงใน 4 ประการนั้น อริยสัจ4และใน 3 ลักษณะนั้น ไตรลักษณ์
ตัวอวิชชา ความไม่รู้
ครับ ความไม่รู้นี่เองที่ทำให้เกิดความอยาก หรือตัณหา ความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทาน และก็ทำให้เราวนเวียนอยู่ในความทุกข์ ปัญญาจึงเป็นเหมือนแสงสว่างหรือเครื่องมือเดียวเลย ที่จะทำลายความมืดคืออวิชชาลงได้อย่างสิ้นเชิงครับ
ขยายความได้ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้มีอุปมาหนึ่งที่คนมักจะพูดถึงกันเวลาพูดเรื่องระดับปัญญาของคน คือเรื่องดอกบัว ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเปรียบเทียบ ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีความเป็นมาแล้วก็รายละเอียดอย่างไรบ้าง
ได้ครับ เป็นอุปมาที่ทั้งงดงามแล้วก็ให้ข้อคิดลึกซึ้งมากครับ ตามข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่เราดูมา เล่ากันว่าหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ทรงพิจารณาธรรมะที่คนพบว่ามันลึกซึ้งมาก ยากที่คนทั่วไปที่ยังติดข้องอยู่ในกามคุณจะเข้าใจได้ ตอนแรกก็ทรงน้อมพระทัยไปในทางที่จะไม่แสดงธรรม
ค่ะ ตอนแรกจะไม่สอน
ใช่ครับ แต่เมื่อท้าวสหมดีพรหมมาทูลอาราธนาแล้ว พระองค์ก็ทรงพิจารณาด้วยพระญาณอีกครั้ง ก็ทรงเห็นว่าสรรพสัตว์ในโลกนี้มีความแตกต่างกันมาก ทั้งเรื่องอินทรีย์ คือความสามารถทางจิต ปัญญาศรัทธา แล้วก็เรื่องกิเลส บางพวกก็สอนง่าย บางพวกก็สอนยาก
คนเราไม่เหมือนกัน
ครับผมจึงทรงเปรียบเทียบความพร้อมในการรับรู้ธรรมะของผู้คน เหมือนกับระดับของดอกบัว ซึ่งในพระไตรปิฎกยุคแรกๆเนี่ยพบว่าพระองค์ตรัสเปรียบเทียบกับบุคคล 3 ประเภทที่เรียกว่าเวนยสัตว์
เวนยสัตว์คือ
คือผู้ที่สามารถอบรมสั่งสอนให้บรรลุธรรมได้ครับ มี 3 เหล่าดังนี้ครับ
ค่ะ เหล่าแรกคือ
เหล่าแรกอุคคติตันยูครับ พวกที่มีปัญญาเฉียบแหลม กิเลสน้อย เปรียบเหมือนดอกบัวที่ตั้งขึ้นพ้นน้ำแล้ว
บัวพ้นน้ำ
ใช่ครับ พอได้รับแสงอาทิตย์ก็จะบานในวันนั้นเลย หมายถึงคนกลุ่มนี้แค่ฟังหัวข้อธรรมสั้นๆ ก็เข้าใจทะลุปรุโปร่ง บรรลุธรรมได้ทันที
โห เก่งมากเลยนะคะ
ครับผมเหล่าที่สองคือ วิปจิตัญญู บางทีก็เรียกวิปติตัญญู พวกนี้มีปัญญาปานกลาง เปรียบเหมือนดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอน้ำพอดี
บัวปริ่มน้ำ
ครับ จากบานในวันรุ่งขึ้น หมายถึงคนกลุ่มนี้ต้องอาศัยการฟังคำอธิบายขยายความเพิ่มเติม จึงจะเข้าใจและบรรลุธรรมได้
ต้องมีคำอธิบายเพิ่ม
ครับ และเหล่าที่ 3 คือเนยยะ พวกที่พอจะแนะนำสั่งสอนต่อไปได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังอยู่ในน้ำยังไม่โผล่พ้นน้ำใช่ครับ
บัวใต้น้ำ
แต่ถ้าได้รับการดูแลประคับประคองก็จะค่อยๆเจริญขึ้นมา บานได้ในวันต่อๆไป หมายถึงคนกลุ่มนี้ต้องอาศัยการศึกษา การฟัง การคิด การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาอบรมบ่มเพาะ จึงจะค่อยๆ เข้าใจและบรรลุธรรมได้ครับ
แล้วที่เคยได้ยินว่ามีสี่เหล่าล่ะคะ มีพวกที่อยู่ใต้โคลนตมด้วยไม่ใช่หรอคะ
ใช่ครับ นั่นคือประเภทที่ 4 ปัทธปรมะ ซึ่งข้อมูลชิ้นหนึ่ง ชี้ให้เห็นว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในพระสูตรดั้งเดิมโดยตรงนะครับ แต่เป็นกลุ่มที่พระอรรถกถาจารย์ คือผู้ที่แต่งคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกในยุคหลัง อธิบายเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้ครอบคลุมคนทุกประเภท
อ๋อ มีการอธิบายเพิ่มทีหลัง
ครับผม ปัตตปรมะเนี่ยเปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังจมอยู่ในโคลนตม เป็นอาหารของปลาและเต่าไป ไม่สามารถโผล่พ้นน้ำมารับแสงอาทิตย์และเบ่งบานได้ในชาตินี้
ไม่สามารถบานได้ในชาตินี้
ครับ หมายถึงคนกลุ่มนี้มีปัญญาน้อย มีกิเลสหาแน่นมาก แม้ได้ฟังธรรมหรือศึกษา ก็ยังไม่สามารถเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งเพื่อบรรลุธรรมในชาตินั้นได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแต่เดิมพระพุทธองค์ท่านทรงมุ่งเน้นไปที่ 3 กลุ่มแรกที่ยังพอมีหวังในการบรรลุธรรมในชาตินั้นได้ ส่วนกลุ่มที่ 4 ถึงแม้จะยังบรรลุไม่ได้ แต่การได้ฟังธรรมก็ไม่เสียเปล่าใช่ไหมคะ
ไม่เสียเปล่าแน่นอนครับ การฟังธรรม การทำความดี แม้สำหรับผู้ที่เป็นปตปรมะ ก็ยังเป็นการสะสมอุปนิสัย หรือวาสนาบารมี เป็นปัจจัยที่ดีสำหรับภพชาติต่อไปในอนาคตครับ อุปมาเรื่องบัวนี้จึงสะท้อนทั้งความแตกต่างของศักยภาพคน แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงเห็นหนทางช่วยเหลือแม้ผู้ที่ต้องใช้เวลาก็ตามครับ
ถ้าเราไม่ได้เกิดมาเป็นบัวพ้นน้ำหรือปริ่มน้ำ เราจะทำอะไรได้บ้าง คือสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีปัญญามาแต่เกิด หรืออาจจะเป็นพวกเนยยะ หรืออาจจะรู้สึกแย่ไปกว่านั้น เราสามารถสร้างหรือพัฒนาปัญญาให้ตัวเองได้จริงหรือคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ที่แบบแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ คำถามนี้สำคัญมาก แล้วก็ให้ความหวังมาก ๆ เลยครับ คำตอบจากหลักการทางพุทธศาสนาคือ สร้างและพัฒนาได้อย่างแน่นอนครับผม
สร้างได้แน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ แม้จะยอมรับว่าอาจจะมีพื้นฐานเดิมที่ติดตัวมาแต่กำเนิดหรือจากอดีตชาติอยู่บ้าง ที่อาจเรียกว่าซาชาติกะปัญญา
ค่ะ พื้นฐานเดิม
ครับ แต่หัวใจสำคัญที่พระพุทธศาสนาเน้นย้ำเสมอคือ ปัญญานั้นเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝน และต้องอาศัยการพัฒนาครับ
ต้องฝึกฝนพัฒนา
ใช่ครับ กระบวนการเฟ้นสรรคือ การฟังเรียนรู้สุตะ การคิดพิจารณาจินตะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงมือปฏิบัติภาวนา รวมไปถึงหลักการพัฒนาปัญญาตามลำดับขั้นในวุฒิธรรม 4 ที่เราคุยกันไป
ค่ะ วุฒิธรรมสี่
ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือและเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ในการสร้างและเพิ่มพูนปัญญาครับ ไม่ว่าพื้นฐานเดิมจะเป็นอย่างไร ทุกคนสามารถเริ่มต้นบนเส้นทางนี้ได้เสมอครับ
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าแม้เราจะเริ่มต้นจากใต้น้ำหรืออาจจะจมโคลนอยู่ แต่ด้วยความเพียรพยายามตามหลักการที่ถูกต้อง เราก็สามารถค่อยๆ พัฒนาตัวเองให้เติบโตโผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำได้ในที่สุดนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นพัฒนาตนเอง พัฒนาปัญญา พระพุทธศาสนาเน้นที่ปัจจุบันกรรม คือการกระทำในปัจจุบัน ว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเจริญงอกงามทางปัญญาอยู่หรือไม่ การลงมือปฏิบัติหรือภาวนานี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ
สุดยอดเลยค่ะ เข้าใจกระบวนการแล้วก็มีความหวังแล้ว ทีนี้มาถึงบทสรุปกันค่ะ อยากให้ช่วยย้ำอีกครั้งถึงแก่นแท้จริง ๆ และความสำคัญสูงสุดของปัญญาในมุมมองของพุทธศาสนาค่ะ
ได้ครับ ถ้าจะสรุปให้ตรงประเด็นที่สุด แก่นแท้ของปัญญาก็คือ ความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงครับ
รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง
ใช่ครับ คือการทะลุทะลวงความไม่รู้ อวิชชา และความหลง โมหะ ที่มันปิดบังเราออกจากความจริงเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ หนทางดับทุกข์ หรืออริยสัจสี่
ค่ะ
และความจริงสากลของทุกสิ่งคือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน หรือไตรลักษณ์ เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ที่เปลี่ยนมุมมองต่อโลกและชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงครับ
ค่ะ แล้วความสำคัญล่ะคะ
ส่วนความสำคัญของปัญญานั้น อาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
สำคัญที่สุดเลย
ครับผล เพราะปัญญาเป็นเหมือนอาวุธเพียงอย่างเดียว ที่จะสามารถตัดรากถอนโคนของกิเลสทั้งปวง โดยเฉพาะอวิชชาและตัณหา ซึ่งเป็นต้นตอที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้นปัญญาจึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในพุทธศาสนาเลยใช่ไหมคะ อาจจะสำคัญกว่าศีล สมาธิหรือศรัทธาด้วยซ้ำไปหรือเปล่าคะ
ในแง่ของการนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน หรือความหลุดพ้นเนี่ยใช่ครับ ปัญญาถือเป็นประธานหรือโต้นำครับ
เป็นประธาน
แม้ว่าองค์ธรรมอื่นๆ อย่างศีล คือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต ศรัทธาคือความเชื่อมั่นที่ถูกต้อง วิริยะ ความเพียร และสติ ความระลึกรู้ จะเป็นพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่ง เป็นองค์ประกอบที่ต้องไปด้วยกัน ขาดไม่ได้เลยก็ตาม
ต้องมีเหมือนกัน
ใช่ครับ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเหมือนการเตรียมความพร้อม เตรียมเครื่องมือทำให้จิตมีคุณภาพพร้อมที่จะใช้งาน
อ๋อ เตรียมจิตให้พร้อม
ครับ แต่ตัวที่จะทำหน้าที่ตัดกิเลส เห็นความจริง และนำไปสู่ความหลุดพ้นจริง ๆ เนี่ย คือปัญญา ครับ เปรียบเหมือนศีลช่วยให้พื้นดินมั่นคง สมาธิช่วยให้มีกำลังขุด แต่ปัญญาคือเครื่องมือขุดที่คมกริบ และรู้ว่าต้องขุดตรงไหน
รู้ว่าต้องขุดตรงไหน
ใช่ครับ ถึงจะเจอขุมทรัพย์คือความพ้นทุกข์ การมีปัญญาทำให้เราใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ไม่ถูกอารมณ์หรือความยึดติดครอบงำ เป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ
ชัดเจนมากค่ะ เป็นการสนทนาที่ทำให้เข้าใจเรื่องปัญญาในมิติที่ลึกซึ้งแล้วก็ครอบคลุมจริงๆ ตั้งแต่ความหมาย วิธีการพัฒนา ไปจนถึงความสำคัญในฐานะเป้าหมายสูงสุด ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีเสมอครับ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำไปใคร่ครวญต่อดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีสิ่งเร้าภายนอกมากมายเนี่ย การหันกลับมาให้ความสำคัญกับการฝึกฝนภายใน เพื่อพัฒนาปัญญาตามแนวทางพุทธ ที่เน้นการเจริญสติ สมาธิ และการรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองนี้ มันสอดคล้องหรือมันท้าทายวิถีชีวิต และการแสวงหาความรู้ความสำเร็จที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้อย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ